สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสอง สิงหาเป็นวันแม่ครับ ก็ หลังจากที่ขายยางไปแล้ว ก็มี ลูกค้าอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ ขายยางมาทั้งหมดกี่งวดละ สามครับ เปิดยางมาในขายได้สาม ก็จะได้ประมาณเท่าไหร่ ครั้งละเท่าไหร่ ก็จะมาดูครับ และที่เห็นนี่คืออะไร ฝาครับ ฝาตอก ฝาตอกนี่ใช้ได้ หลายปีครับ ผมว่านี่ห้าปีมาแล้ว น่าจะ ไปได้อีกต่ออีกครึ่งนึง เพราะอะไร เพราะมันไม่เสียครับ เวลามันหัก นี่คือฝาหัก แล้วเราก็มาซ่อม โดยที่ไม่ต้องมาซื้ออีกครับ นี่ แล้วก็เสียบไป เสียบเข้ากับสาย สายแล้วก็มาเสียบใส่ถุง นี่คืออุปกรณ์เตรียมส่งให้ลูกค้าครับ ถุงที่จะส่ง นะ อุปกรณ์ก็กำลังผลิตอยู่นี่ครับ นี่ เยอะแยะเลย หลายสีครับ มีหลายสี จะส่งให้ลูกค้า ทำออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเราใส่กาวอะไรให้เรียบร้อยนะ ครับ ระบบเจาะ แล้วเราก็จะมี อุปกรณ์ นี่ก็คือ ตัวให้น้ำกรด นี่ก็คือถัง หนึ่งใบ ที่จะให้น้ำกรด อ่า ให้กับเอทิลีน ถังตัวนี้ตัวที่ สอง ใบที่สอง ใบที่สาม ของผมจะมีไว้ให้ลูกค้าครับ เอ่อ สำหรับถังที่มีเอทิลีนอยู่ในนี้นะ มี เตรียมให้ลูกค้าอยู่ ก็หลายสิบถังครับ ลูกค้า ถังก๊าซหมดก็ส่งมาได้เลยครับ เดี๋ยวผมส่งส่วนไปให้เลย อันนี้ใช้ไว้ในไร่ครับ มีทั้งหมดสามถังด้วยกัน ครับ สลับสับเปลี่ยนกันไป แล้วอยากจะรู้ว่ายาง ได้เท่าไหร่ อ่ะ มาดูตัวเลขกันครับ เดี๋ยวผมเตรียมปากกาชี้กัน ขายงวดที่แล้วเลย ก็ได้ตามนี้ครับ นี่ ผม ผมใช้ตะกร้า วันที่เก้า เดือนเจ็ด หกสี่ครับ ที่ขายมาก็คือวันนี้ นี่นี่เบอร์นะ เบอร์ เบอร์เจ้าของ เอาใครสนใจ ที่ห้วยไผ่ ยางพารา ได้ทั้งหมด วันที่เก้า เดือนเจ็ด หกสี่ ได้หนึ่งตัน เจ็ดร้อยยี่สิบแปดกิโล อ่า ไม่ อ่า จุดห้า ก็คือรหัสตะกร้าออก ตะกร้าคือผมใช้ตะกร้าจะไม่ใช่ถุงปุ๋ยครับ นี่ตะกร้าออก จะเหลืออยู่ที่หนึ่งตันหกร้อยสามสิบเก้าโล คูณด้วยยี่สิบสี่บาทห้าสิบตังค์ ปกติเขาซื้อยี่สิบสี่บาทครับ ก็จะได้เงินประมาณนี้ นี่คือบิลของวันที่เก้าเดือนเจ็ด ต่อมาครับ มาขายอีก นี่ก็คือที่เดิม ร้านไผ่ใหญ่ยางพารา เมื่อกี้วันที่เก้า เดือนเจ็ด นี่วันที่ยี่สิบสี่เดือนเจ็ดขายอีกครับ เมื่อที่ขายมานั้นได้ตัน ได้ หักตะเข่งออกแล้วเหลือตันหกร้อยสามสิบเก้ากิโล คูณยี่สิบสี่บาทห้าสิบ วันที่ยี่สิบสี่เดือนเจ็ด ได้ทั้งหมด หนึ่งตัน เจ็ดร้อยสิบห้าจุดห้ากิโล คูณยี่สิบห้าบาทครับงวดที่แล้วยี่สิบสี่บาทห้าสิบอันนี้คูณได้ยี่สิบห้าบาท ยังไม่ได้หักเข่งนั้นคือหนึ่งตันแปดร้อยยี่สิบสี่กิโลจุดห้า ครับนี่หักเข่งออก อันนี้รวมแล้วหนึ่งตัน เจ็ดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้าจุดห้ากิโล ราคายี่สิบห้าบาทครับขึ้นมาอีกห้าสิบตังค์อันนี้นะ ก็เป็นเงินตามนี้ครับ นี่เป็นเงินตามนี้ ขายเมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมาเร็วๆนี่เองก็ที่ร้านเดิมครับร้านไผ่ใหญ่ยางพาราที่เดิม วันที่เก้าเดือนแปดละเนี่ย คือเดือนแปดอันนี้ได้เยอะขึ้นอีกครับ ได้ ทั้งหมดหักตะเข่งแล้ว นี่เท่าไหร่ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขียนข้างล่าง เอ่อ อ้าวผมงง ห้าหนึ่ง ห้าสาม หนึ่งห้าเก้า อ๋อเป็นเงิน เป็นเงินหักหักออกตรงนี้ผมซื้อน้ำกรดไปอีกสามร้อยอ๋อเออเออใช่ใช่ใช่ เออใช่ คือรวมเงินทั้งหมดห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท แล้วก็ หักน้ำกรด หักน้ำกรดออกหนึ่งพัน สามร้อยบาทผมซื้อน้ำกรดมาอีกครับมาอีกยี่สิบกะลอนกะลอนละหกสิบห้าบาทครับตรงนี้ ก็ได้ตามนี้ห้าพัน เหลือเงินกลับบ้านก็คือห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้าบาท ครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่ อันนี้ราคา อ่ายี่สิบหกบาทห้าสิบตังค์ นี่ สองตัน กับอีกหก สองพันกับอีกหกกิโลคูณยี่สิบหกบาทห้าสิบ สังเกตว่ามันจะแพงขึ้นมาเรื่อยๆครับนี่เนี่ย อันนี้เมื่อขายเมื่อเมื่อวันที่เก้า สิงหาที่ผ่านมายี่สิบหกห้าสิบได้สองตันหก อันนี้ได้ วันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมาของเดือนเจ็ด จะได้ราคาอยู่ที่ เอ่อ ยี่สิบ ห้าบาท นี่ตามนี้ ก็ได้เป็นเงินตามนี้ สี่หมื่น หนึ่งพันห้าร้อย แปดสิบห้าบาท นี่หักน้ำกรดออกไป หนึ่งพันสามร้อย นะ จริงๆแล้วเงินจะต้องได้ สี่หมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด บาท หักน้ำกรดไป หนึ่งพันสามร้อย เท่าเดิมเห็นไหมครับ นี่ก็หักน้ำกรดไป หนึ่งพันสามร้อย เท่าเดิม โอ้โห มีเสียง โฆษณาด้วย อันนี้ไม่ได้หักน้ำกรดครับ ครั้งแรกยังมีน้ำกรดอยู่ ก็จะได้เงินตามนี้ เนาะอ่ะใครสนใจโทรมาได้ครับที่ ศูนย์ หก ห้า สาม เก้า ห้า เก้า แปด ห้า หก สวนสทนัทอำเภอวังทองพิษณุโลกครับ ครั้งแรกเลยย้ำอีกทีหนึ่งก็คือได้หนึ่งตัน หกร้อยสามสิบเก้าโล ครั้งที่สองได้ หนึ่งตันเจ็ดร้อยสิบห้ากิโล สิบห้าจุดห้า ครั้งที่สามที่ขายไปได้ สองตันหก กิโลเนาะก็ก็เงินเป็นแสนมาแล้วล่ะตอนนี้ครับขายสามงวดเดี๋ยวนี้ก็เจาะอีกละ ได้เข็มที่สองวันนี้ละเดี๋ยวจะได้ขายอีกแล้วครับเพราะขายนี่เดือนนึงขายก็ประมาณช่วงหน้าหนาวนี่ไอ้หน้าฝนนี่ก็ประมาณ สองเดือนสามครั้ง ไม่ใช่เดือนละสองครั้ง อ่าเดือนละสองครั้งครับเดือนสองครั้งสองเดือนละสี่ครั้งแต่ถ้าหน้าหนาวหน้าหนาวก็จะเดือนละ สามครั้งสิบวันขายสิบวันขายหน้านี้ก็ฝนตกแต่ก็ไม่ต้องหยุดครับทำได้ตรงนี้เนาะสนใจมาได้ครับที่ มาดูสอบถามก่อนก็ได้ครับ งั้นแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะไม่เข้าใจไงก็โทรมาได้ครับที่ศูนย์ หก ห้า สาม เก้า ห้า เก้า แปด ห้า หกครับ แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ